สวัสดีครับทุกท่านนะพบผม Crazy Korn นะครับอยู่กับเกมมือถือนะครับผม Call of Myth Origin นะครับผมใช่เปล่าวะ ใช่แหละนะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเป็นเกมแนว Idle นะครับมาในรูปแบบภาษาไทยด้วยนะครับผม ดูระบบการเล่นกันเลยนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นโค้ด beta นะครับผมก็ จะรอ Open ก็ได้นะครับวันนี้ไม่ไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ว่าลิงก์โหลดก็ด้านล่างเลยนะครับผมไปลองเล่นกันดูนะภายในเกมครับก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายสักเท่าไหร่นะครับก็ทำตัวละครให้เก่งๆนะครับผมการเล่นเราไปที่ฝึกฝนตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมตัวละครก็จะโจมตีเองนะครับถ้าไม่ได้เข้าเล่นก็มารับของรางวัลตรงนี้ได้เหมือน Idle เกมปกตินะครับผม อ่ะกดที่ท้าดวลบอสนะครับก็จะเข้าไปลุยในด่านเลย นี่ไงไม่ต้องทำอะไรครับผมดูอย่างเดียว <laughs> ง่ายไหม เออนะครับนี่ยิงเข้าให้ คือมีคูณสองด้วยโอเค เสร็จแล้วง่ายปะ โคตรง่ายนะครับผม นะฮะโอเคทีนี้เรามาดูระบบอื่นๆกันเลยแล้วกันนะครับผมไปอย่างรวดเร็วนะเพราะเกมมันไม่ได้มีอะไรนะครับ อันดับแรกคือเป็น อ่าเป็นตัวเมืองนะครับก็เข้ามาดูรูปรูปรูปแบบหรืออะไรก็ได้นะครับมาดูแบบ ว่าจะไปเล่นอะไรตรงไหนนะครับผม มีอะไรบ้างเรามาดูกัน หอคอย นะครับก็ต้องผ่านเรื่องตามนี้นะครับผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ ไม่ได้ให้เล่นอะไรมากมายนะครับ อ่าอันนี้รู้สี่สิบนะครับผมเปิดนะเตาแปดทิศก็คือเป็นพวกหลอมรวมนะครับเนี่ย อาวุธอาวุธมีอะไรก็มาหลอมรวมตรงนี้นะครับปุ๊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 บได้ นะครับส่วนอันนี้อะไรเนี่ย ลานขุนพลนะครับคือเป็นการเปิดกาชานะครับเฮ้ยเปิดเลยดีกว่า จัดดิ โอ้สี่ดาวว่ะใช้ได้อ้าวตังค์หมดซะแล้ว จบกันทั้งหมดก็ต้องมาซื้อตรงนี้นะครับผม โอเคมีอะไรแนะนำเราอีกอ่ะเลือกขุนพลพอดีนะครับ <laughs> ขอให้เราอัญเชิญนะครับได้น้อง คนเดิมมานะครับผม ไปที่การปรับขุนพลนะครับก็คืออันนี้เป็นการจัด ทีมนะครับกดตรงนี้นะฮะ ลงสู้ทั้งหมดแล้วบันทึกได้เลย นะครับผมอ่ะถ้าเข้าไปดูการต่อสู้อีกหนึ่งรอบนะครับเขาสอนมานะครับตามนั้นเน่ ยิง ประมาณนี้แหละ นะครับ โอเคอันนี้เลเวลเจ็ดสิบอันนี้เลเวลสิบแปดร้านฝึกยุทธนะครับผมท้าดวลฟรีนะครับเดี๋ยว กดเลย จัดเด นะฮะก็ท้าดวลกันไปนะครับ เห็นไหมเขาไม่ได้ เขาไม่ได้จัดทีมใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเค จีโร่หนึ่งเท่านั้นเลยนะครับเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน นะครับก็มาลองลองเล่นดูนะร้านค้าครับผม นี่มีหลากหลายไอเทมมีฮีโร่ให้เลือกซื้อด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้คืออะไร คะแนนคะแนนของอะไรไม่รู้ อันนี้ข้ามเซิร์ฟโลกโอเค skin นะครับมีด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกัน หอสมบัติครับผมก็มีให้เลือกซื้อเหมือนกัน นะครับตัวน้องคนนี้น่ารัก แล้วก็ นอนอะไรยี่สิบเงินนี้อ่านดูด้านล่างดีกว่านะครับไม่ต้องอะไรเยอะแยะฮีโร่ครับผม เข้าไปนะครับทำการ up level นะครับแบบนี้แล้วก็ใส่อุปกรณ์นะครับ เลื่อนขั้น เลื่อนขั้นเข้าไปอีกประมาณนี้ครับการ up level แล้วก็ดูคุณสมบัติได้นู่นนั่นนี่นะครับ อัพดาวนะผมก็ต้องใช้ฮีโร่พวกนี้นะครับห้าตัวด้วยกัน พระเจ้าช่วยแล้วก็ฮีโร่สามดาวอีกห้าสี่ตัว โอ้ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อัพไปก่อนนะเผื่อได้ลง นะฮะ โอเคครับผมมีภาพรวมนะฮีโร่ทั้งหมดใช่ไหม ใครเก่งสุด ทีจี้ไม่รู้ใคร เห็นมันสีทองไงคิดว่าน่าจะเก่งสุด นะครับ <laughs> หรือว่าสีแดงวะพวก legend อะไรเงี้ย อ๋อน่าจะเป็นพวกนี้นะครับที่เก่งนะนี่มีนาจาด้วย โอเคประมาณนี้แล้วกัน นะครับต่อมาเป็นกระบอกก็เอ๊ะแป๊บนึงอาจจะทับตรงนี้ได้นะครับ แนะนำขบวนทัพก็มีนะครับถ้าใครคิดไม่ออก นะครับผมต่อมาเป็นกระเป๋าเรานะครับก็ไม่มีอะไรมากอุปกรณ์อุปกรณ์ตามสูตรนะครับผมอันนี้อะไรวะเนี่ย โอเคเป็นแชทเฉยๆนะไม่มีอะไรแล้วก็ฝึกฝนนี่คือไปท้ารบนั่นแหละนะครับ มีทำศึกด่วนด้วยนะครับผมก็ได้รับของรางวัลไปนะครับไม่มีอะไร ผจญภัยฮะก็เปิดเรื่องสิบห้านะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นพวก ลองลองดูแล้วกันแป๊บนึงหน้ามันใกล้แล้ว โอเคเรียบร้อยนะครับผมอ่ะทีนี้ด้านบนตรงนี้มีอะไรบ้างลืมบอกไปนะครับสองล่างเปิดแล้วผจญภัยกับ พันธมิตรเซียนนะครับด้านบนมีต้น fairy ต้นโพนะครับ fairy มาไงก็ใส่ผงใส่ปุ๋ยไปนะครับผมคิดว่าน่าจะมีของรางวัล นะครับแล้วก็มีรางวัลผ่านด่านตรงนี้นะครับส่วนเศษตรงนี้นะครับ มันจะอ้าสอนกูพอดีเลย ชวบไปไหนลูก สอนกูอีกแล้วโอเคอันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อ โอเคภารกิจครับผม เป็น quest level ใช่ไหม นี่คือการรับของรางวัลทั้งหมดนะครับ เขาให้ท้าด่วนก็ท้าด่วนไป <laughs> อ่ะประมาณนี้ แล้วก็อ่าเมื่อกี้อะไรวะ นอนพันดานนะครับมีอันดับนะแล้วก็มีตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ครับผม ภารกิจอะไรสักอย่าง นะครับส่วนอันนี้เป็นความคืบหน้าของอันดับ ว่าว่าว่าใครที่หนึ่งนะครับ มีอะไรไหม เขาให้กดท้าดวลว่าไม่กดเว้ยนี่เป็นผจญภัยนะครับดันรายวันนู่นนี่ไปอัพของ นะครับแล้วก็พันธมิตรก็คือกิลนั่นแหละ ไม่ยากง่ายๆส่วนของวิเศษนะก็คือเป็นเอาไว้อัพตัวละครนะครับไม่ใช่อัพตัวละครทำให้ตัวละครเก่งขึ้นแหละทำภารกิจนั่นแหละ ประมาณนี้ นะฮะ อืมระบบเพื่อนเกมนี้ เพิ่มเพื่อนนี่เพิ่มได้เลย นะครับไม่ต้องซีเรียส ชื่อชื่อของรางวัลดูที่มีอะไรอีก เราก็มั่วอย่างเดียวละ อ่ะประมาณนี้ไปลองเล่นกันเอง นะครับอ่าส่วน ไอ้พวกชิ้นชิ้นน่ะเศษชิ้นน่ะที่ผ่านมามันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับชิ้นส่วนนะผม กด แล้วก็หลอมรวม นะฮะ กดปุ๊บมีที่มาด้วยอยากรู้ว่าหาที่ไหนก็ตามนี้ กดปุ๊บหลอมรวมครับผมแม็กกี่ตัวก็จัดไป เนี่ยครับผมก็เอามาเปิดไว้ก่อนครับผมเพื่อที่จะเอามันว่า เอาไปอัพตัวละครไง บางตัวเราไม่ใช้นะครับเราก็ไปอัพตัวละครนะแต่ตัวนี้ท่าทางจะเก่ง อัพก่อนดีกว่า โอเค ประมาณนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมวันนี้เป็นโปรไฟล์เราเนาะ ชอบน้องคนนี้เว้ย อ้าว <coughs> สงสัยไม่ได้ด้วย โอเคประมาณนี้ส่วนด้านบนก็จะเป็น ของรางวัล นะครับซื้ออะไรวะโปรโมชั่นซื้อตรงซื้อของอะไรเงี้ย ไปลองดูกันเองดีกว่านะครับ โอเคครับผมอ่ะเปิดเปิดฟรีก็เปิดดีครับ เปิดฟรีก็เปิดดีครับ มันได้ตัวละครเยอะโอเคหมดแล้ว นะฮะ ตามนี้เลยนะครับผมนี่มีตัวละครเพิ่มขึ้นนะครับมีใครวะ โป๊ยไก่ใช่ไหม ใช่เลย โอเคก็ฝากเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมใครชื่นชอบเกมแนวนี้ก็จัดไปนะแต่รอรอมันโอเว่นก่อนก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันครับผม